โอ้
ฉันด้วย
โห
โอ้ยร้อนเลยจ่าเอ็มเอ้ย
ออกกำลังกายพี่
เออได้ออกกำลังกายกับเด็กน้อย
โอ้อันนี้น้อยนะ
เออ
โอ้อัดสองได้บ่เนี่ย อัดสองได้อยู่บ่ เจ้าพี่น้องเจ้านะครับนี่โอ้โหภารกิจด่วนนะภารกิจด่วน เมื่อกี้ก็ถ่ายแอดมินน้อยนะครับถ่ายแอดมินน้อย มาสักพักนะครับช่างใหญ่เรียกนะครับช่างใหญ่เรียก ช่างใหญ่เรียกให้ไปทำภารกิจสำคัญนะครับผม ตอนนี้กำลังออกจากทุ่งนานะครับ อืม บรรยากาศที่ลานปูนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับนี่เช้านะครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจนะครับไปภารกิจด่วนสำคัญไม่ไปไม่ได้ อืมองปู่องปู่ แชร์ไปนะครับแชร์ไปแชร์ไป ก็ แล้วไปบ้านม่วงครับไปบ้านม่วง ไปในตัวอำเภอนะครับไปซื้อของนะครับไปซื้อของ มาให้ช่างใหญ่นะฮะ ก็บรรยากาศเช้าๆนะครับอากาศดีมากนะครับที่วังปู่ปาริจิตนะครับ ปาริจิตนาคราช ขอไปซื้อน้ำมันนะครับ เอฟ ซี ช่างใหญ่ก็ปรับพื้นที่อยู่นะครับปรับพื้นที่อยู่ ก็ไปซื้อน้ำมัน แล้วก็ป้าแตนนะครับฝากซื้อ ไก่ย่างนะครับปิ้งไก่ไก่ย่าง อาหารเช้านะครับเดี๋ยวไปดูนะว่าจะมีอะไรบ้าง บรรยากาศสดๆเรียวๆ ระหว่างการเดินทางนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่างใหญ่แล้วก็ป้าแตนนะครับผม สู้ ไปด้วยกันนะครับเรา คือครอบครัวเดียวกันเมื่อวานโหสุดซึ้งเลยเมื่อวานนะครับเป็นงาน ผูกแขนนะครับ ยายสมรนะครับส่งยายสมรกลับสุรินทร์นะครับ ส่งยายหมอนกลับสุรินทร์ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะครับอบอุ่นมาก เอฟ ซี หลายท่านก็ ปลื้มนะครับปลื้มปลาปลื้ม ปิติ ไปด้วยกันมาไลฟ์สดก็หลายช่องเนาะบางคนก็ร้องไห้เลยนะครับ ร้องไห้ผ่านไลฟ์สด ซึ่งก็ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์รุ่นใหญ่นะยูทูบเบอร์รุ่นใหญ่ อายุก็เยอะนะครับยายสมรก็กลับไปพักผ่อนนะครับ ถ้าเป็นภาษาราชการนะครับ ถ้าเป็นภาษาราชการก็ เกษียณนะครับผมเกษียณอายุไปยายสมรเจ้านะ ก็เป็นกำลังใจให้ยายสมรนะครับผม กลับบ้านไปพักผ่อนนะครับ พวกเราอยู่ทางนี้ก็ต้อง เดินหน้า ต่อไปนะครับเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับเราก็จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เช้าก็ ช่างใหญ่ก็ปรับพื้นที่นะฮะปรับพื้นที่ ข้างบ้านนะก็เห็นว่าจะฉาบด้วยฉาบด้านในด้วยนะวันนี้เมื่อวานเป็นสองล็อกฉาบไปสองล็อกละ วันนี้ก็จะฉาบอีกสองล็อกนะครับผม ข้างนอกก็เป็นล้อมครับล้อม ลายล้อมสวยมากเลยข้างนอก ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเดี๋ยวให้ดูข้าง ทางไปบ้านม่วงนะครับเส้นนี้บ้านซอสีนะครับสอสี ห้วยน้ำเที่ยงสระสีนะครับผ่านห้วยน้ำเที่ยงมาแล้วเดี๋ยวจะเข้าสระสีแล้ว ก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันนะครับไปเติมน้ำมันก่อน ซื้อน้ำมันมาใส่รถไถนะครับหนึ่งถังนะครับแล้วก็เติมใส่กระบะด้วยสต็อกไว้นะสต็อกไว้ แล้วก็ อีกภารกิจหนึ่งก็ซื้อกับข้าวนะครับซื้อกับข้าว ป้าแตนฝากซื้อกับข้าวเนาะเดี๋ยวไปดูนะครับข้าวเช้ามีอะไรบ้างพวก ปิ้งปิ้งนะครับปิ้งตับปิ้งไก่ จัดมาเลยนะผมจัดมาเลย อ๋อ โยกดี เพื่อนร่วมทางไม่มีนะ <laughs> มาคนเดียวนะครับผม สำหรับเมื่อคืนนะครับก็ปาร์ตี้หมูทะกันไป อิ่มกันทั่วหน้านะครับ ขอบคุณป้าแตนนะครับผมขอบคุณป้าแตน งวดหน้าก็ขอให้เฮงรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถูกมาหลายงวดแล้วนะครับ นี่เข้าสรศรีละ เอฟ ซี สอนราศี หมู่บ้านใหญ่นะครับเนี่ยบ้านสรศรี นี่น่าจะมีสองหมู่มั้ง สรศรีน่าจะมีสองหมู่ ถือว่าเป็นหมู่หมู่บ้านที่ใหญ่มากนะครับใหญ่มาก ก็มาปฏิบัติภารกิจนะครับเช้านี้ภารกิจเร่งด่วนสำคัญ ภารกิจด่วน ช่างใหญ่ป้าแตนนะครับ อากาศดีมากนะครับวันนี้ เมื่อคืนอู้อย่างหนาวนะ เอฟ ซี นอนห่มผ้าเนี่ยโอ้ได้บรรยากาศมากโคตรฟินโคตรฟิน กลับมาหนาวอีกครั้งนะครับช่วงนี้เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ย อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ไม่สบายกันเยอะนะครับคนที่ค่ายเอ็มก็ไม่สบายเนาะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็เดี๋ยวไปภารกิจนะครับภารกิจ ให้ ช่างใหญ่แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ MU nine Channel นะครับแล้วก็ฝากติดตาม ทางเพจนะครับ เพจ Facebook นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ MU ไนน์ นะครับผม MU ไนน์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิป ทุกการลงคลิปนะครับฝากไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ โอเคนะบรรยากาศประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอ็มขออนุญาตไปทำภารกิจให้กับช่างใหญ่นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนสินค้านะครับของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับทุกตัวเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า สู้คดีต่อไปในศาลชั้นอุทธรณ์นะครับ ครับผมครับผมขอบคุณมากนะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม แล้ว ปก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 เอาปกหน่อย